สวัสดีทุกคนด้วยครับตอนนี้ผม asia ในรายการ asia castgaming Review กลับมาอีกแล้วในเกม Point Blank PB อะไรนี่แหละมา อันนี้ก็กระตุกชิปหาไม่เจอนะ อยู่นู่นอยู่นู่นวันนี้เราจะมาโชว์ไก่หรือมาโชว์เก่งก็มาดูนะครับ กระตุกมากตอนนี้ เฮ้ยพี่ก็สูญโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยกระตุกยิงไม่ใครยิงใครไม่โดนเลยเว้ย ครับดักดักครับ นี่เอ้ย ปาระเบิด ไม่ตายเลยนะโดนแต่ไม่ตายเลยนะ โอ้ยหัวสารรัสเซียครับ เปลี่ยนแม็กเรียบร้อย เหลือ33บุกเข้าไปบุกเข้าไปเอ้ยโอเอ93ยิงเราตายไปแล้ว หลังจากไม่ได้กลับมานานก็กลับมาพร้อมกับเกม PB และเวลาเหลือ20วิให้ตายเถอะกูยังไม่ทันได้เล่นเลย เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งทำอะไรกินวะเนี่ย เดินเดินไปก็เกือบตายเลยหนึ่ง ตายเถอะโรบิน เหลือหนึ่งรักษาชีวิต ไม่ โดนเฉี่ยวตายเลย นี่ฆ่าใครไม่ได้ทั้งตัวมาโชว์ไก่ในชีวิต แคนที่ผมอยู่ก็ชื่อแคนอะไรพระนารายณ์ลพบุรีแหละแคนที่ผมอยู่นะ ผมเปลี่ยนมาประมาณ10แคนได้แล้วมั้ง5แคนประมาณ5แคน ไม่รู้เปลี่ยนทำไมเยอะแยะนะไม่ใช่เปลี่ยนอะไรเยอะหรอกผมไม่ได้เปลี่ยนเองโดนเตะออกจากแคนเพราะไม่ได้เข้ามาแบบอาทิตย์นึงอะโดนเตะออกอ่ะ โหดร้ายมากเลยเจ้าของแคน ไม่เข้าที่เดียวเตะออกแล้วอะแต่มีอยู่แคนหนึ่งแคนที่ เป็นแบบเพื่อนของเพื่อนผมอะ นั่นแหละ แล้วมันก็ แบบไอ้เจ้าของแคนคนนั้นก็ไปสร้างแคนใหม่อยู่ใช่ไหม แล้วมันก็สร้างไอดีใหม่ไปด้วยเลยอะ แล้วแคนนั้นก็เงียบเลยแบบว่าไม่มีใครสนใจอะ ไม่มีใครวอไม่มีใครสนใจก็ไม่รู้จะออกไม่รู้จะอยู่ทำไม ก็เลยออกจากแคนนั้นมาหาแคนใหม่ก็ได้อีกแคนหนึ่งอีกแคนนึงก็ อะไรนะโอ้ยตก อยู่ไหนวะตรงไหนวะมองไม่เห็นเลยช่างเถอะ อีกแคนนึงก็แบบ ประมาณว่าไม่เข้าทีหนึ่งโดนเตะออก แคนเนี้ยเป็นแคนแบบอยู่ดีก็ได้มาประมาณว่าอยู่ดีเขาก็ชวนผมเข้าแคนอะแคนเนี้ยเฮ้ยตกใจโมโอ้ อย่าไฟกับพี่น้องเดี๋ยวน้องเจ็บตัวก็มีประมาณนี้ครับแคนผมทั้งหมดก็มี7แคนสาธยายไม่ถูกโอ้ย อุ้ยยิงกดแม่งเลยเอาเกือบตกไหมล่ะ ยิงกดแม่ม อันนะ เสียงเปลี่ยนไปวะเนี่ยไม่เป็นไรหรอก มาแบบนี้จบแล้วก็พอ เดี๋ยวเราไปอัดคลิปอื่นต่อกัน ครับผม เอ้ยโอ้ยโดน RGSL ยิง MPHG แล้วกันเอ้ย MP7 มาโอ้ยเมา มาเหอะลุย เฮ้ยระเบิดสูตรไม่ใช่ละปลาไปไหนวะน่ะโอ้ปลาไปโน่นมันจะโดนใครไหม เฮ้ยตัวอะไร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 โอ้ยโอ้ย กินยาแล้ว เครียดกินเหล้าเมายาเนาะฆ่าได้2ตาย3สกอร์ติดลบเลยโอ้โห เดี๋ยวเปลี่ยนเป้าก่อนเป้าจุดแม่ง เป้านี้แล้วกันเป้าหนึ่ง อ่ะ อะไรวะ เอ้ยข้างๆเหรอ เอาโดน A93 โคตรเกลียดเลยปืน OA93 เนี่ย ไม่ใช่นะไม่มีตังค์ซื้อก็เลยเกลียดมัน <laughs> มีตังค์ซื้อเมื่อไหร่นะ ผมเอาตังค์ไปซื้อไอ้ปืนนี้แล้วอะ เซ็งเลยเนี่ย แล้วโคตรกากเลยไอ้ปืนหำไอ้ปืนหำแม่งโคตรกากเลยไอ้ปืนหำดอยเนี่ย หนี อ่ะเอาโอ้ยโอ้ยกดยิงกดยิงกด ตกใจใครโดด เฮ้ยหลบหลบหลบ เอาวะ เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย เนี่ยล่ะเจอความเสียของเอเชียโอ้ยตกใจ โดนอยู่แม่งเดินมาเฮดช็อต มา ใครจะไฟ หรือจะไฟหรือจะไฟอ่ะไอตกใจนึกว่าฝั่งมัน หรือจะไฟหรือจะไฟอะไรก็ว่ามา อย่าให้น้ำตามันไหลเว้ย ไฟอุ้ย KJL ตกจุยเลยตกจุย สกอร์ติดลบแล้วครับพี่น้องชาวPB ทุกคน เฮ้ยโอ้ย สกอร์ติดลบโอ้ยไงตรงนั้นเห็นละ จะไฟทนายกับพี่อ่ะยิงไกลพี่ไม่เคยแพ้ใครจำไว้ เดี๋ยวไว้กลับไปเล่นบีลันเนอร์ดีกว่าไม่เล่นแล้วพีบีเฮ้ยไม่ใช่ละ เฮ้ยว้าวว้าว โอ้ เมื่อกี้หัวนะเกือบหัว เฉียวหัวไปนิดนึงสกอร์ติดลบ3แล้วเนี่ย แม่งกระตุกไงไม่รู้ โอ้ยตกใจตกใจ ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหนว่ามา โอ้ย2ตัวแล้วยิงกระตุกด้วย สู้ไม่ได้จริงๆครับพี่น้อง อี อยู่ไหนอยู่ไหนว่ามา โอ้ยใจเย็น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 เอ้ยเหลือ8อุ้ยอุ้ยอุ้ยกินแล้วเอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยครับตายหำไปแล้ว ถึงก็ตายหำกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เอ้าน้องอุ้ย เอเคสมอต โหสันรัสเซีย ผมก็งงเหมือนกันเฮ้ยผมเห็นเพื่อนผมพูดโหสันรัสเซีย เกี่ยวเหี้ยอะไรกับรัสเซียก็อยากรู้มากเลย มึงอะไรกันเนี่ย โหสัตว์ลาวไม่ได้อะโหสัตว์พม่าไม่ได้อะ อะไรก็ไม่รู้ ช่างมัน มาต่อกันมาบ่นในงานก็ไม่รู้ สมบูรณ์ กระตุกเล็กน้อยสมุไรกระตุกชิบเป่งเลยตอนนี้ ใครจะเอาใครจะเอาบอกมา เรียบร้อยโอ้ยยืนแบบเปิดแบบอะไรนะเขาเรียกว่าเปิดมุมเหรอหรือว่า เฮ้ย หลบหลบ เอ้ย เซ็งเป็ดเลยทีเดียวเชียวนะครับ สกอร์ติดลบแล้วให้ตายเถอะโรเบนเออ อุ้ยอุ้ยโหดโหด โอ้นี่โดนตายดิเออไงล่ะ โอ้ยโอ้ยตก โอ้ย frame rate เหลือ9ให้ตายเถอะ ตอนนี้กลับมาอยู่ที่30แล้วครับผม มาครับเชนพนันเชิงและโอ้ย โหกำลังจะดูเชนพนันเชิงและเอิร์ธพญาลิงเอ้ยไม่ใช่ นะเดี๋ยวโดนเพื่อนผมเตะนะครับผม ช่างแม่งอุ้ย มา ขาไฟเอ้า เฟรมเรทเหลือ5ให้ตายเถอะ อ้าวแป๊บๆเมื่อกี้ ผมไม่ใช่เป็นคนเก่งอุ้ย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  ชิต ผมไม่ใช่เป็นคนเก่งพีตรงพีบี คลายอะไรเลยนะครับผม ถือว่าแบบ สมมติมี100 คนผมน่าจะอยู่อะไรประมาณ อะไรนะ89อะไรไว้มี100 คนอะ อยู่แบบประมาณ89ได้ เฮ้ยเห็นแบบเมื่อกี้ เปิดมุมเฉย เอ้ยไม่เล่าคำเซียนของ AKS U ตึ๊ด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 ครับโอ้ยมาแล้ว เอ้ยมาได้ เอ้ย เอ้ยเรียบร้อย ใช้ MP7 ดีกว่า มีตกใจหน้าหมี เมื่อกี้เห็นหมีเลยครับเมื่อกี้ผมเห็นหมีใช่ไหมไอ้หน้าหมีอ่ะเห็นหมีเอ๊ะอย่าโอ้ย จะกำลังจะบอกผู้ชมว่าอย่าเพิ่งอย่าผวนนะอะไรประมาณนี้ปักเข้าหัว เฮดช็อตเลยทีเดียวเชียวนะ เฮ้ย จำ ฟุบโยนไปแล้วอุ้ยโอ้โหเพิ่งเกิด จะเอาสไนใช่ไหม SSG เท่าไหร่69วะ SSG 69นะครับผม อ่ะ จะบอกว่าขอสไนหน่อยสไนอยู่ไหน นี่ได้แล้วเคเทคเสร็จโจร เมื่อข้ามีเคเทคข้าก็จะไล่เทียมทาน เฮ้ยแม่งเลยวืด เอ้ยโดน เอา โดนเลยวืด เฮ้ยชุบ เอ้ยใช้ให้ช็อต อุ้ยวืด เอ้ย triple kill เอ้ยเกือบเดี๋ยวเปลี่ยนมุมครับ เอา พอเรา โดนเห็นมุมนึงแล้วเราก็เปลี่ยนมุมนะครับผมอย่าไป เอ้ยนี่อ่ะอย่าไปแบบยังไงนะอยู่มุมเดิมนะ เวลาเราโดนเห็นแล้ว เอ้าแย่งอีกใครวะ แย่งกูจัง สกอร์ติดลบปะวะ เอออย่างเงี้ยเข้าใจป่ะสกอร์ติดลบอยู่2ตัว บอกแล้วอย่าให้พี่จับเคเทคน้องเดี๋ยวน้องร้องไห้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเหลือ8เหลือ8เจ็บเจ็บเจ็บเอ้า PSG 1อย่าให้พี่ได้เคเทคมาใช้นะรอไอ้หน้าตาย KHAUN พูดถึงตายเสร็จโจทย์วิ่งวิ่งวิ่งกระชาก นี่ตายแล้วเอ้ยเอ้ย ไป เจ้าตายเมื่อไหร่ข้ากระลาลืมมันนั้นนะ รีบๆตายซะ พวกตูด โอ้ ขี้ก็ได้วะ เราตายตายตายเร็วๆเหอะ โอ้ เดินเดินอยู่ปักเข้ากระบาลเลยเดียวเชียว6ตัวแล้วเนี่ยเอ้ย5ตัวเนี่ย เออตาย ขอแล้วกันนะ เรียบร้อย1ตัว เอ้ยใครวะ โหดีนะถ้าไม่คิดจะต้องเคลียร์เทคนี่ต้องขี่ไปแล้ว หลบอยู่ต้องลูกตา เอ้ย double kill เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เอ้า โดนคิดเทคสอย เอ้ย4ตัวแล้วเหรอ4ตัว4ตัว4ตัวใช้ได้อยู่สกอร์สวยอยู่ มั้ง สวยอยู่มั้ง ยิงกอกตาแม่งยิงกอกตายิงกอกตา ใครแม่งบุกเข้ามาถึงฐานเลยวะ เอ้ยอย่าวัดกับพี่พี่อยู่ตรงมุม ไม้ สกอร์ติด-3เซ็งเลย งั้น โอ้ย frame rate เหลือ1ละ โอเคงั้นคลิปนี้ก็ต้อง ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีจ้าเจอกัน part หน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย